สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คดีลุงพล น้องชมพู่ ท่าไม้ตายตำรวจที่เก็บซ่อนไว้ คือผลการตรวจเส้นผม ท่าไม้ตายของตำรวจที่เก็บซ่อนไว้ ไม่เผยให้สื่อรู้ที่แท้จริง คือผลการตรวจเส้นผมนั่นเอง ซึ่งตำรวจพบเส้นผมที่ถูกตัดแบบผิดธรรมชาติในที่เกิดเหตุที่พบร่างของน้องชมพู่ และพอเอาไปตรวจกับเส้นผมที่เจอในรถของลุงพล พบว่าเป็นเส้นผมที่เกิดจากการถูกตัดด้วยของมีคมชนิดเดียวกัน รอยตัดสัมพันธ์กัน ปลอ อันนี้ภาพจากเน็ตไม่เกี่ยวกับคดีนะจ๊ะ บางส่วนของสรุปคำพิพากษา ประกาศสุดท้าย ภายหลังเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจตั้งข้อสงสัยว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นคนร้ายจึงมีการเข้าตรวจค้นรถยนต์ จำเลยที่หนึ่งพบเส้นผม สิบหก เส้น และวัตถุพยานอื่น ด้วยผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ประกอบกับคำเบิกความของพยานผู้เชี่ยวชาญปรากฏว่า เส้นผมหนึ่งเส้นที่ตกอยู่ในรถจำเลยที่หนึ่งมีองศาของรอยตัด หน้าตัดและพื้นผิวด้านข้าง ตรงกันกับเส้นผมของผู้ตายสองเส้น ซึ่งตรวจเก็บได้จากบริเวณที่พบศพผู้ตาย เส้นผมทั้งสามเส้นดังกล่าวจึงถูกตัดในคราวเดียวกัน ด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกันเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ใช้ของแข็งมีคมตัดเส้นผมผู้ตาย แต่ด้วยเหตุผลที่เส้นผมมีขนาดเล็กมาก จำเลยที่หนึ่งจึงไม่ทันสังเกตว่า มีเส้นผมผู้ตายเส้นหนึ่งตกอยู่ในรถของตนเอง ความคืบหน้า ดักคอไม้เด็ดลุงพล ทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้ออกมาวิเคราะห์ไม้เด็ดที่ลุงพล และทีมทนายความของลุงพลจะใช้สู้คดี จนทีมทนายมั่นใจว่าจะรอดแน่นอน จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ในคดีน้องชมพู่จำคุก ยี่สิบ ปี ฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าสอง และ สามหนึ่งเจ็ด และตั้งวงเงินประกันตัว ห้าแสน บาท ซึ่งเวลาต่อมาศาลก็ได้ปล่อยตัวลุงพลไป ต่อมาอาจารย์ออสได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงสถานการณ์นี้ว่า หลังจากได้คุยกับผู้ใกล้ชิดของทนายฝั่งลุงพลถึงการสู้คดีในขั้นตอนต่อไปว่าทนายฝั่งลุงพลยังมั่นใจว่าน่าจะหลุดในชั้นอุทธรณ์และฎีกา ขณะเดียวกันล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิด ทนายความชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์วิเคราะห์ในกรณีเบื้องต้นว่า ถ้าทีมทนายของลุงพล ต่อสู้ว่า น้องชมพู่เดินตามหมาขึ้นเขาไปเอง มันคือปัญหาใหญ่จริงๆในสายตาผมนะเพราะว่าลุงพลอ้างฐานที่อยู่ว่าณเวลาเกิดเหตุกำลังไปรับพระแสดงว่าลุงพลปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ใดๆเกี่ยวกับน้องชมพู่ขณะที่หายตัวและทำไมลุงพลถึงไปสู้ทำนองว่าเชื่อว่าน้องชมพู่เดินตามเจ้าป่าส้มวงเล็บหมาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหรือว่าลุงพลมีวิชาเชื่อมจิตกับปลาส้มหรือครับ แน่นอนว่าเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าทีมทนายของลุงพลจะใช้ไม้เด็ดอะไรมาสู้คดีและจะหลุดพ้นจากความผิดได้หรือไม่ความคืบหน้าท่านเรวัตอโหสิให้อนุชิต บวชส่งรูปห่มผ้าเหลืองให้ดูแต่คดีความว่าไปตามกระบวนการ จากกรณีนายอนุชิตยูทูบเบอร์ซึ่งเป็น เอฟ ซี ลุงพลได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษตรผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าเป็นตำรวจไม่ดี และยังลามไปถึงองค์กรตำรวจอีกด้วยทำให้ท่านเรวัตถึงกับทนไม่ไหวและออกมาฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาท แถมยังเตือนยูทูบเบอร์ปากแจ๋วอีกว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าทะลึ่งนั้นล่าสุดทางด้านยูทูบเบอร์คนดังกล่าวก็ได้ลาบวชแล้วท่านเรวัตก็ขออโหสิให้แต่ย้ำชัดว่า ในเรื่องของคดีนั้นให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายหลังจากเกิดเรื่องว่าจะมีการเอาผิดกับนายอนุชิตนั้นทางด้านนายอนุชิตยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ลุงพลก็ได้ออกมาอ้างว่าท่านเรวัตได้ให้อภัยตนแล้วแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้ไม่นานท่านเรวัตก็ได้ออกมายืนยันผ่านโซเชียลมีเดียว่าตนจะดำเนินคดีกับนายอนุชิตให้ถึงที่สุดและนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ตนได้แจ้งความเอาผิดกับยูทูบเบอร์ด้วย ล่าสุดนายอนุชิตก็ได้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส มาบอกกับท่านเรวัตว่าตนขอลาบวชสุดท้ายทางด้านของท่านเรวัตก็ได้มาให้ข้อมูลว่าตนอโหสิกรรมให้กับคู่กรณีเรียบร้อยแล้ว หลังจากทราบข่าวว่าอีกฝ่ายได้ตัดสินใจละทางโลกเพื่อไปบวชภายใต้ร่มกาสาวิพักษ์ ตามที่ทั้งสองฝ่ายเคยมีการลั่นวาจาเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็คุณอนุชิตที่ผมไปแจ้งความผมก็พูดผ่านไลฟ์ไปเมื่อช่วงเช้าว่า ไปบวชซะเถอะไป ผมจะเป็นคนอโหสิให้เขา เขาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มา เขากำลังเข้าพิธี กราบขอขมาลาโทษ ผมก็อนุโมทนาลาบุญกับอนุชิตด้วย ผมอโหสิ ไม่มีอะไรคาใจ ลูกน้องที่ไปทำงานอยู่ก็จบภารกิจกลับได้แล้ว จะบวชกี่วันก็แล้วแต่ศรัทธาของอนุชิต ส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ผมจะบอกพนักงานสอบสวนว่าน่าจะยังบวชอยู่ หลังศึกมาก็มาพบพนักงานสอบสวน แล้วมาพบพนักงานสอบสวนก็อย่าเพิ่งไปออกหมายจับเขา ผมเจอหน้าอนุชิต ผมก็ต้องยกมือไหว้ ผมเป็นคนไหว้ผ้าเหลืองนะครับ ผมถือว่าผมเป็นต้นเหตุที่ให้มีคนสืบทอดพระพุทธศาสนา ผมก็ได้บุญกุศลตรงนี้ด้วย ท่านเรวัตกล่าว ก็ถือว่าจบกันไป ความคาใจก็จบกันไป ผมเป็นคนรับฟังเหตุผลอยู่แล้ว เรื่องที่ผ่านมาไม่ต้องไปพูดถึง จบ จบนะครับ ส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไป ไปถึงชั้นศาล ผมก็จะไปแถลง ให้ว่าผมไม่ติดใจเอาความ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอนุชิตน่าจะโดนโทษจำคุก ผมเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มีชื่อเสียงบ้างพอสมควร และความเสียหายในวงการวงกว้างออกมาน่ะจะทำให้ศาลใช้ดุลพินิจว่าผมเสียหายมากหรือน้อย อาจจะโดนโทษจำคุก ครอบครัวคุณก็เดือดร้อน คุณก็แยกกับเมียอยู่ๆแล้ว เลี้ยงดูลูกสาวก็กำลังโต ผมรู้หมดที่ซุกหัวนอน เมียอยู่ที่ไหน ลูกอยู่ที่ไหน เมื่อคืนน่ะ คุณอยู่ตรงจุดไหน อะไรยังไง แต่โทษคุณน่ะ แค่โทษหมิ่นประมาท ไม่ถึงที่จะต้องพิฆาตเข็นฆ่า ไม่อาสัน แต่ก็ต้องสั่งสอนให้หลาบจำไปชั่วชีวิต แต่ผมน่ะหลุดปากไปว่าไปบวชเสียไป ผมอโหสิให้ คนในพื้นที่จะรู้ว่า ถ้าผมพูดแล้วท่านปฏิบัติแล้ว ไปบวชจริงๆ ท่านเองท่านก็ได้กุศลด้วย ความคืบหน้า ป้าถอนเสียใจโดนลุงพลหลอก แฉนิสัยก่อนและหลังดัง นึกว่าคนละคนกัน ล่าสุดป้าถอนชาวบ้านกกอก ได้มาร่วมรายการโหนกระแส ที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นพิธีกรพร้อมยังได้บอกสาเหตุที่ร้องไห้ออกมา โดยป้าถอนเปิดใจหมดเปลือกเลยว่าเสียใจที่โดนหลอก ซึ่งเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้ว เธอก็เชื่อในคำตัดสินของศาล อีกทั้งตอนนี้ไม่ได้คุยกับลุงพลแล้ว เพราะเขาไม่คุยกับเรา ตั้งแต่เขาดังเขาก็ไปเลย ป้าร้องไห้บ่อยมากกับลุงพลน่ะ เพราะมันหลายอย่าง ทั้งช่วยเหลือทั้งอบอ้อมอารี โจมตีเราก็ไม่เคย เพราะถ้าเธอรักใครแล้ว ป้าถอนเล่าต่อไปอีกว่าเธอให้เต็มที่เลย ให้ได้ทุกอย่างแต่เขาไม่เคยเห็นใจเราเลย ไม่เคยแบบว่าป้าถอนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขาไม่เคยเลยไม่เคยคิดเห็นใจเราเลยทั้งๆที่ลูกหลานเราก็ดูแลขนาดข้าวไม่มีกินไม่พอกินเธอก็ให้สามีไปสีไปให้เรื่องกินเธอไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเลย ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตอนที่น้องชมพู่หายเธอก็ทำนาและสามีก็แบ่งข้าวให้เขาสามสิบถุง แต่เขาก็ไม่กล้ามาเอาตามอกก็เอารถไถน่ะแบกข้าวออกไปให้ถึงบ้าน ดูแลกันแบบพี่แบบน้อง เขาก็บอกว่าป้าถอนถ้าได้ดิบได้ดีแล้วจะไม่ลืมป้าถอนนะ หนูก็บอกหนูทิ้งมันไม่ได้หรอกนะ เพราะบ้านกกอกมันไม่มีใครหนูก็ต้องดูแลมัน วันที่เกิดเหตุน่ะหนูก็ทำกับข้าวเลี้ยงจนมาถึงวันที่เขาดังหนูก็บอกไม่เป็นไรแต่นิสัยเขาน่ะหนูไม่เคยรู้เลยเพราะว่าออกจากงานมาอยู่บ้านนอกก็เหมือนหนูน่ะเป็นพี่เขานะคะ หนูก็โอเคเหมือนญาติกันก็พี่น้องกันนะเนาะ บ้านหนูสายเลือดเดียวกันทั้งหมู่บ้านด้วยเขาไม่เห็นหนูหนูก็ไม่เป็นไรหนูยังมีพี่มีน้องของหนูที่อยู่ในหมู่บ้านหนูก็มี